คุณผู้ฟังลองจินตนาการถึงโลกในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ดูนะครับ ยุคนั้นคือช่วงปลายของยุคเอ็ดเวิร์ด หรือที่เรียกกันว่า La Belle Époque ซึ่งแปลว่ายุคสมัยอันสวยงาม โลกกำลังตื่นตาตื่นใจกับเทคโนโลยีใหม่ๆ มนุษย์เริ่มเชื่อมั่นว่าเราสามารถเอาชนะธรรมชาติได้ เราสร้างตึกระฟ้า เรามีเครื่องบิน และเราก็สร้างสิ่งก่อสร้างเคลื่อนที่ได้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก นั่นคือเรือไททานิก แต่เรื่องราวที่เราจะคุยกันจะไม่ใช่แค่เรื่องโรแมนติกของแจ็คกับโรสแบบในภาพยนตร์ของเจมส์แคเมรอน แม้ว่าหนังเรื่องนั้นจะทำออกมาได้ยอดเยี่ยมแค่ไหนก็ตาม วันนี้รายการประวัติศาสตร์ ป.สาม จะพาคุณสวมหมวกวิศวกร สวมแว่นตานักนิติวิทยาศาสตร์ และถือกล้องจุลทรรศน์ เพื่อไปส่องดูรอยร้าวที่แท้จริงของโศกนาฏกรรมครั้งนี้ ขอให้คุณผู้ฟังลืมภาพจำเดิมๆ ที่ว่าไททานิกเป็นแค่เรื่องของก้อนน้ำแข็งชนเรือเหล็กไปก่อน เพราะรายละเอียดที่ซ่อนอยู่นั้นซับซ้อนและดำมืดกว่านั้นมาก หากทุกคนพร้อมแล้วที่จะก้าวขึ้นสู่บันได Grand Staircase และเดินสำรวจความจริงที่ซ่อนอยู่ใต้พรมกำมะหยี่ เราจะเริ่มเข้าสู่ช่วงเนื้อหาหลักที่เข้มข้นและยาวเหยียดกันเลยครับ หากจะเข้าใจว่าทำไมไททานิกถึงจม เราต้องไปดูที่อู่ต่อเรือ Harland and Wolff ในเมืองเบลฟาสต์ไอร์แลนด์เหนือกันก่อนครับ ไททานิกไม่ได้ถูกสร้างมาลำเดียวโดดๆ แต่มันเป็นหนึ่งในโครงการเรือชั้นโอลิมปิก ซึ่งประกอบด้วยเรือพี่น้อง สาม ลำ คือโอลิมปิก ไททานิก และบริทานิก เป้าหมายของบริษัท White Star Line ไม่ได้เน้นที่ความเร็วสูงสุดเหมือนคู่แข่งอย่างคูนาร์ดไลน์แต่เน้นที่ความหรูหราและความใหญ่โตมโหฬาร หัวใจสำคัญของระบบความปลอดภัยที่ทำให้วิศวกรในยุคนั้นมั่นใจนักหนา คือระบบห้องกันน้ำหรือ Watertight Compartment จำนวน สิบหก ห้อง ทฤษฎีคือถ้าเรือชนหินโสโครกหรือภูเขาน้ำแข็ง น้ำจะท่วมแค่ห้องที่เสียหาย และเรือจะยังลอยอยู่ได้ แม้ว่าน้ำจะท่วมถึง สี่ ห้องหน้าก็ตาม แต่จุดตายที่กลายเป็นโศกนาฏกรรมคือ ผนังกั้นน้ำเหล่านี้ไม่ได้ถูกสร้างให้สูงไปจนถึงดาดฟ้าเรือครับ มันสูงขึ้นมาแค่ระดับหนึ่งเท่านั้น ลองจินตนาการถึงถาดทำน้ำแข็งดูนะครับ ถ้าคุณเทน้ำลงไปในช่องแรกจนล้น มันก็จะไหลข้ามขอบกั้นไปลงช่องที่ สอง ช่องที่ สาม ไปเรื่อยๆ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับไททานิก น้ำไม่ได้หยุดอยู่แค่ห้องที่ชน แต่มันไหลล้นข้ามผนังกั้นไปเรื่อยๆ เพราะเรือหัวทิ่มลงทำให้ระบบที่คุยโวว่ากันจมได้กลายเป็นไร้ประโยชน์ ประเด็นที่น่าสนใจและมีการถกเถียงกันมากในวงการประวัติศาสตร์สมัยใหม่คือ ทฤษฎีไฟไหม้เตาถ่านหิน หลักฐานภาพถ่ายก่อนเรือออกจากท่าเรือเซาแทมป์ตัน เผยให้เห็นรอยดำจางๆ ยาวประมาณ สามสิบ ฟุต ที่กราบเรือด้านขวา ตรงกับตำแหน่งของห้องเก็บถ่านหินหมายเลข หก และห้องหม้อไอน้ำ นักข่าวและนักวิจัยนามว่าเซนานโมโลนีเสนอทฤษฎีว่า ไฟไหม้นี้เกิดขึ้นตั้งแต่อยู่ในอู่ต่อเรือ และไหม้คุกรุ่นอยู่ข้างในตลอดเวลา ความร้อนระดับ พัน องศาเซลเซียส อาจทำให้เหล็กกล้าบริเวณนั้นเปราะบางลง และสูญเสียความยืดหยุ่นไปถึงร้อยละเจ็ดสิบห้า และเคราะห์ร้ายที่สุดคือ จุดที่ไฟไหม้นั้นเป็นจุดเดียวกับที่ภูเขาน้ำแข็งกระแทกเข้าใส่พอดี แทนที่เหล็กจะยุบตัวหรือเด้งออก มันกลับฉีกขาดง่ายเหมือนแผ่นกระดาษเพราะความร้อนที่สะสมมานาน ขยับมาถึงคืนวันเกิดเหตุที่ สิบสี่ เมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง สภาพอากาศในคืนนั้นเป็นสิ่งที่นักเดินเรือเรียกว่าทะเลกระจกหรือ Glassy Sea น้ำนิ่งสนิทไม่มีคลื่นลมเลย ฟังดูเหมือนดีใช่ไหมครับ แต่สำหรับการมองหาภูเขาน้ำแข็งในคืนเดือนมืด นี่คือหายนะ เพราะปกติแล้วเราจะเห็นภูเขาน้ำแข็งได้จากฟองคลื่นสีขาวที่ซัดกระทบฐานของมัน เมื่อไม่มีคลื่นก็ไม่มีฟองขาว พนักงานเฝ้าระวังบนเสากระโดงเรือจึงมองไม่เห็นอะไรเลย จนกระทั่งมันเข้ามาในระยะประชิด และตรงนี้เองที่ทฤษฎีภาพลวงตาหรือ Cold Water Mirage ของทิมมัลติน นักประวัติศาสตร์ชาวอังกฤษเข้ามาอธิบายได้อย่างน่าทึ่ง ในคืนนั้นเกิดปรากฏการณ์ทางอุตุนิยมวิทยาที่เรียกว่า Thermal Inversion หรืออุณหภูมิผกผัน อากาศเย็นจัดจากกระแสน้ำแลบราดอ มาเจอกับอากาศอุ่นจากกระแสน้ำแกลฟ์สตรีมทำให้เกิดการหักเหของแสง เส้นขอบฟ้าจริงถูกบิดเบือนและยกตัวสูงขึ้น กลายเป็นเส้นขอบฟ้าปลอม พรางภูเขาน้ำแข็งไว้ในความมืด และที่เลวร้ายกว่านั้น ปรากฏการณ์นี้อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เรือแคลิฟอร์เนียน ซึ่งจอดอยู่ห่างออกไปไม่ไกล มองเห็นเรือไททานิกเป็นเรือขนาดเล็ก เพราะแสงระยิบระยับที่หักเหในชั้นบรรยากาศทำให้กัปตันเรือแคลิฟอร์เนียนไม่เชื่อว่านั่นคือไททานิกที่กำลังส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ และตัดสินใจเพิกเฉยไป เมื่อมีการเตือนว่าภูเขาน้ำแข็งอยู่ตรงหน้า เจ้าหน้าที่วิลเลียมเมอร์ด็อก ผู้เข้าเวรอยู่บนสะพานเดินเรือ ตัดสินใจสั่งหักพวงมาลัยหมดซ้ายและถอยหลังเต็มตัว การตัดสินใจนี้ถูกวิเคราะห์ในภายหลังว่าเป็นความผิดพลาดทางฟิสิกส์ หากเมอร์ด็อกตัดสินใจชนตรงๆหัวเรือของไททานิกซึ่งมีระบบกันชนที่แข็งแกร่งที่สุดจะยุบตัวลง ผู้โดยสารอาจจะบาดเจ็บ แต่เรือจะไม่จม เพราะน้ำจะท่วมแค่ห้องหัวเรือหนึ่งหรือสองห้องเท่านั้น แต่การหักหลบทำให้ภูเขาน้ำแข็งครูดไปตามด้านข้างของเรือ เป็นแผลยาวกว่า เก้าสิบ เมตร เปิดช่องห้องกันน้ำถึง ห้า ห้อง และอาจจะ หก ห้อง ซึ่งเกินขีดจำกัดที่เรือจะรับไหว อีกหนึ่งทฤษฎีที่ต้องพูดถึงคือ หมุดย้ำ หรือ rivet ไททานิกประกอบขึ้นจากแผ่นเหล็กที่ยึดติดกันด้วยหมุดย้ำกว่า สาม ล้านตัว การวิเคราะห์ทางโลหะวิทยาจากซากที่กู้ขึ้นมาพบว่า หมุดย้ำส่วนหัวเรือและท้ายเรือทำจากเหล็กดัดเกรดต่ำที่มีปริมาณตะกรันหรือ slag ปนเปื้อนสูงเกินไปทำให้หมุดเปราะและขาดง่ายเมื่อเจอแรงกระแทกในน้ำเย็นจัด เปรียบเสมือนซิปเสื้อที่แตกออกเมื่อเราดึงแรงๆ แผ่นเหล็กจึงแยกออกจากกันทำให้น้ำทะลักเข้าอย่างรวดเร็ว ในช่วงการอพยพ จิตวิทยามนุษย์และโครงสร้างสังคมมีผลต่อความเป็นความตายอย่างชัดเจน กฎ ผู้หญิงและเด็กก่อน ถูกตีความต่างกันโดยเจ้าหน้าที่สองฝั่ง ฝั่งกราบขวา เจ้าหน้าที่เมอร์ด็อกตีความว่า ผู้หญิงและเด็กขึ้นก่อน ถ้ามีที่เหลือให้ผู้ชายขึ้นได้ แต่ฝั่งกราบซ้าย เจ้าหน้าที่ไลโทเลอร์ ตีความอย่างเคร่งครัดว่า เฉพาะผู้หญิงและเด็กเท่านั้น ผู้ชายห้ามขึ้น ผลลัพธ์คือเรือบดฝั่งไลโทเลอร์ถูกหย่อนลงไปโดยมีที่ว่างเหลือมากมาย ทั้งที่ยังมีคนรอความตายอยู่บนเรือนับพันคน และประเด็นเรื่องชนชั้นที่เราเห็นในหนังที่ผู้โดยสารชั้น สาม ถูกขังไว้นั้น เป็นความจริงเพียงบางส่วน ในความเป็นจริงไม่มีนโยบายขังให้ตาย แต่เป็นเรื่องของกฎระเบียบตรวจคนเข้าเมืองของสหรัฐอเมริกา ที่ต้องแยกผู้โดยสารชั้น สาม ไว้เพื่อตรวจโรคก่อนขึ้นฝั่ง ประกอบกับเส้นทางที่ซับซ้อนในเรือและกำแพงภาษา เพราะผู้โดยสารชั้น สามจำนวนมากเป็นผู้อพยพที่ไม่พูดภาษาอังกฤษทำให้พวกเขาหาทางขึ้นดาดฟ้าเรือไม่เจอจนกระทั่งสายเกินไป ในช่วงสุดท้ายของการจม วิศวกรไฟฟ้าของเรือได้ทำวีรกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุด พวกเขาพยายามเลี้ยงระบบไฟให้ติดอยู่นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อให้แสงสว่างแก่การอพยพ และเพื่อให้วิทยุสื่อสารยังทำงานได้ จนกระทั่งเรือหักครึ่ง ทฤษฎีการหักครึ่งนี้เคยเป็นที่ถกเถียงกันมานาน ผู้รอดชีวิตหลายคนบอกว่าเรือหัก แต่ผู้เชี่ยวชาญในยุคนั้นยืนยันว่าเรือจมทั้งลำ จนกระทั่งโรเบิร์ตบัลลาร์ดค้นพบซากเรือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า จึงพิสูจน์ได้ว่าเรือหักครึ่งจริง ๆ สาเหตุเกิดจากส่วนหัวเรือที่มีน้ำเต็มถ่วงน้ำหนักดึงลง ในขณะที่ส่วนท้ายเรือซึ่งยังมีอากาศอยู่พยายามลอยตัว แรงบิดมหาศาลตรงกลางลำเรือ ฉีกโครงสร้างเหล็กกล้าจนขาดสะบั้น เวลาตีสองยี่สิบนาที เสียงหวีดร้องของโลหะที่บิดเบี้ยวเงียบลง พร้อมกับเรือส่วนท้ายที่จมดิ่งลงสู่ก้นสมุทรแอตแลนติก ทิ้งให้คนกว่า พันห้าร้อย ชีวิต ลอยคออยู่ในน้ำที่เย็นติดลบ สอง องศาเซลเซียส ในอุณหภูมิระดับนี้ สาเหตุการตายไม่ใช่การจมน้ำ แต่เป็นภาวะตัวเย็นเกิน หรือไฮโปเทอร์เมีย ร่างกายจะช็อก หัวใจจะวาย และเสียชีวิตภายใน สิบห้าถึงสามสิบ นาที ความเงียบเข้าปกคลุมท้องทะเล เหลือไว้เพียงเรือบดไม่กี่ลำที่ลอยลำอยู่ท่ามกลางซากศพและความมืดมิด เราต้องขอเจาะลึกไปที่วีรกรรมของกลุ่มวิศวกรในห้องเครื่องยนต์กันสักนิดครับ เพราะนี่คือตัวอย่างของความรับผิดชอบในหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด หัวหน้าวิศวกรโจเซฟเบล และลูกทีมทั้งหมด ยี่สิบ กว่าคน ตัดสินใจที่จะไม่หนีครับ พวกเขารู้ดีว่าถ้าพวกเขาหยุดป้อนถ่านหิน หรือหยุดเดินเครื่องปั่นไฟ ไฟทั้งเรือจะดับวูบลงทันที ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าไฟดับตั้งแต่เรือเริ่มเอียง ความโกลาหลจะทวีความรุนแรงขนาดไหน ผู้คนจะเหยียบกันตายในความมืด และที่สำคัญที่สุดคือ พนักงานวิทยุอย่างแจ็คฟิลิปส์จะไม่สามารถส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ เอส โอ เอส ออกไปได้เลย ถ้าไม่มีไฟฟ้า ดังนั้นแสงไฟที่สว่างจนวาระสุดท้ายของไททานิกคือแลกมาด้วยลมหายใจของวิศวกรเหล่านี้ที่ยอมจมลงไปพร้อมกับเรือ ทีนี้มาขยายความเรื่องการหักครึ่งของเรือในเชิงวิศวกรรมโครงสร้างกันครับ ก่อนที่โรเบิร์ตบาลาร์ดจะเจอซากเรือ ทฤษฎีหลักเชื่อว่าเรือจมลงไปทั้งลำ เหมือนเรากดขวดน้ำลงน้ำ แต่หลักฐานจากซากเรือที่แยกจากกันไกลถึง หกร้อย เมตร พิสูจน์ว่าพยานผู้รอดชีวิตพูดความจริง ในวินาทีที่ส่วนหัวเรือจมดิ่งลงไป น้ำหนักมหาศาลของหัวเรือทำหน้าที่เป็นสมอ ดึงส่วนหน้าลง ในขณะที่ส่วนท้ายเรือซึ่งยังแห้งสนิทและมีอากาศอยู่ภายใน พยายามจะลอยตัว ขึ้นตามหลักฟิสิกส์ของอาร์คิมิดีส แรงสองแรงนี้สวนทางกันอย่างรุนแรง เกิดเป็นแรงดึงหรือ tension ที่ดาดฟ้าเรือด้านบน และแรงอัดหรือ compression ที่กระดูกงูเรือด้านล่าง เหล็กกล้าที่แข็งแกร่งที่สุดก็ทนทานต่อแรงบิดมหาศาลขนาดนี้ไม่ได้ จนเกิดเสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวที่หลายคนได้ยิน นั่นคือเสียงของโครงสร้างหลักที่ฉีกขาดออกจากกัน และเกร็ดที่น่าสนใจที่หลายคนไม่ทราบคือ ภารกิจของโรเบิร์ตบัลลาร์ดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า จริง ๆ แล้วเป็นภารกิจลับทางทหารครับ กองทัพเรือสหรัฐอเมริกาจ้างเขาให้ไปตามหาซากเรือดำน้ำนิวเคลียร์สองลำ คือ U S S Thresher และ U S S Scorpion ที่จมหายไป โดยใช้เรื่องการหาไททานิกเป็นฉากหน้าบังหน้า แต่บัลลาร์ดทำงานเสร็จเร็วกว่ากำหนด เขาจึงมีเวลาเหลือแค่ สิบสอง วันในการตามหาไททานิกจริง ๆ และเขาก็เจอ โดยใช้วิธีตามรอยขยะ หรือ debris field ที่กระจัดกระจายนำทางไปสู่ตัวเรือ กลับมาที่วินาทีหลังจากเรือจม มนุษย์กว่า พันห้าร้อย คนที่ลอยคออยู่นั้น ต้องเผชิญกับปีศาจที่มองไม่เห็นที่ชื่อว่าไฮโปเทอร์เมีย หรือภาวะตัวเย็นเกิน ในน้ำอุณหภูมิติดลบ สอง องศา น้ำทะเลจุดเยือกแข็งต่ำกว่าน้ำจืด ร่างกายมนุษย์จะเกิดปฏิกิริยาที่เรียกว่า cold shock response ทันทีที่ตกน้ำ คุณจะสูญเสียการควบคุมการหายใจ คุณจะหายใจหอบถี่อย่างรุนแรง และเผลอสูดน้ำเข้าปอด หลังจากนั้นเลือดจะถูกดึงกลับเข้าสู่แกนกลางลำตัวเพื่อรักษาอวัยวะสำคัญทำให้แขนขาชาจนขยับไม่ได้ ภายในไม่กี่นาที สมองจะเริ่มเบลอ การตัดสินใจล้มเหลว และสุดท้ายหัวใจก็จะหยุดเต้น ความเงียบที่เข้ามาปกคลุมหลังจากเสียงร้องโหยหวนผ่านไป ยี่สิบ นาที จึงไม่ใช่ความสงบ แต่เป็นความตายที่มาเยือนอย่างพร้อมเพรียง นี่คือโศกนาฏกรรมที่สอนให้โลกต้องออกกฎหมาย ความปลอดภัยทางทะเล หรือโซลาส ที่บังคับให้เรือทุกลำต้องมีเรือช่วยชีวิตเพียงพอสำหรับทุกคนในเวลาต่อมา เราล่องเรือย้อนเวลากลับไป เราได้เห็นภาพของไททานิกในมุมมองใหม่ ที่ไม่ใช่แค่ฉากหลังของนิยายรัก แต่มันคืออนุสาวรีย์แห่งความโอหังของมนุษย์ หรือที่ชาวกรีกเรียกว่าฮิวบริส เราสร้างสิ่งที่ใหญ่ที่สุด แข็งแกร่งที่สุด และท้าทายธรรมชาติที่สุด แต่สุดท้ายธรรมชาติก็ได้ตอบกลับมาด้วยบทเรียนที่รุนแรงที่สุดเช่นกัน โศกนาฏกรรมครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากสาเหตุใดสาเหตุหนึ่งเพียงอย่างเดียว แต่มันคือทฤษฎีโดมิโนแห่งความผิดพลาด เริ่มตั้งแต่วัสดุอย่างหมุดย้ำที่ไม่ได้มาตรฐาน ไฟไหม้ในห้องถ่านหินที่ทำให้โครงสร้างอ่อนแอ ภาพลวงตาทางสภาพอากาศที่พรางตานักเดินเรือ ไปจนถึงความมั่นใจเกินเหตุที่ทำให้ไม่ชะลอความเร็ว และไม่มีเรือช่วยชีวิตเพียงพอ ทุกอย่างประจวบเหมาะกันในคืนเดียว จนนำไปสู่ความสูญเสียที่เราไม่อาจลืม แต่ในความสูญเสียนั้น โลกก็ได้เรียนรู้และเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล การจมของไททานิกนำไปสู่การก่อตั้งอนุสัญญาความปลอดภัยแห่งชีวิตในทะเล หรือโซลัส ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ซึ่งยังคงบังคับใช้มาจนถึงทุกวันนี้ทำให้เรือทุกลำต้องมีที่นั่งในเรือช่วยชีวิตครบตามจำนวนคน ต้องมีการซ้อมหนีภัย และต้องมีการเข้าเวรวิทยุตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นอกจากนี้ยังมีการตั้งหน่วยลาดตระเวนน้ำแข็งระหว่างประเทศ หรือ International Ice Patrol เพื่อเฝ้าระวังภูเขาน้ำแข็ง ซึ่งนับตั้งแต่นั้นมาก็แทบไม่มีเรือพาณิชย์ลำไหนชนภูเขาน้ำแข็งในมหาสมุทรแอตแลนติกเหนืออีกเลย ในเชิงสังคมวิทยา การจมของไททานิกเปรียบเสมือนจุดจบของยุคเอ็ดเวิร์ด หรือยุคที่โลกยังมองทุกอย่างเป็นสีชมพู มันทำลายความเชื่อที่ว่าเทคโนโลยีจะแก้ปัญหาทุกอย่างได้ และยังเปิดเปลือยความเหลื่อมล้ำทางชนชั้นอย่างโหดร้าย เมื่อผู้โดยสารชั้น First Class มีโอกาสรอดชีวิตมากกว่าเด็กในชั้น สาม ไททานิกจึงเป็นเหมือนสัญญาณเตือน ก่อนที่โลกจะเข้าสู่ความโหดร้ายที่แท้จริงของสงครามโลกครั้งที่หนึ่งในอีก สอง ปีต่อมา สุดท้ายนี้ ซากเรือไททานิกที่นอนสงบนิ่งอยู่ที่ความลึก สามพันแปดร้อย เมตร ไม่ได้เป็นเพียงเป้าหมายของการสำรวจหรือการท่องเที่ยว แต่เป็นสุสานของผู้คนกว่า พันห้าร้อย ชีวิต รองเท้าคู่เล็กๆ ที่วางคู่กันอยู่ก้นทะเล หรือจานชามที่ยังวางเรียงราย ล้วนเป็นพยานวัตถุของชีวิตที่ดับสูญไป หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเตือนใจเราว่า ไม่ว่ามนุษย์จะสร้างเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าไปไกลแค่ไหน เราก็ยังเป็นเพียงสิ่งมีชีวิตเล็กๆ ภายใต้กฎเกณฑ์ของธรรมชาติ และความไม่ประมาทคือเครื่องมือช่วยชีวิตที่ดีที่สุด ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทางผ่านค่ำคืนอันหนาวเหน็บนี้มาด้วยกัน สำหรับวันนี้ รายการประวัติศาสตร์ป .สาม ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ